สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านเด้อครับผม วันนี้ดอกคูณของเราได้มีแม่ๆ ใจดีใจบุญนะครับผม ได้แตงกวามาถุงปุ๋ยหนึ่งเลยนะครับผม เป็นอาหารให้ดอกคูณนะครับ ตอนนี้ก็พักแล้วเด้อแม่ๆ ครับผม พักอยู่ที่วัดเหมือนเดิมเด้อแม่ๆ พักกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงครับ กินเข้าไปดอกคูณ นี่แม่ๆ ใจดีวันนี้ได้ให้แตงกวาครับ แตงกวาลูกโตๆ แล้วแม่เด้อ ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ แตงกวา ก็แม่ๆ ใจดีให้มาสองถุงนะครับผม ก็ให้กินถุงหนึ่ง นี่อีกถุงหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ล้างครับผม ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยถุงเดียว เอากินไปก่อนเด้อดอกคูณเด้อ แซ่บบอ แซ่บบอ อร่อยไหม ได้กินแตงกวาเด้อแม่ๆ ครับวันนี้ ขอบคุณแม่ๆ ใจดีใจบุญนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตากับดอกคูณนะครับผม ให้แตงกวาสองถุงเลยนะครับ สองถุงเต็มๆ เลยนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยนะครับ แม่ๆ ดูนะครับ แตงกวา นี่นะครับผม ลูกใหญ่ๆ เลย เนี่ย อ้าว แซ่บๆ ดอกคูณแซ่บๆ พักผ่อนไปก่อนเด้อ ก็ไม่ค่อยมีร่มเท่าไหร่เด้อแม่ๆ ต้นไม้ก็ใบมันหล่นหมดนะครับผม ก็พออยู่ได้นะครับผม อ้าว กินไปก่อนเด้อ ดอกคูณกินแตงกวาก่อน เดี๋ยวค่อยกินกล้วยต่อ ต้นกล้วยก็ตัดเมื่อวานนะครับผม กลางวันก็อยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวกินแตงกวาเสร็จก็จะเอากล้วยมาให้กินต่อนะ ต้นกล้วย เด้อแม่ๆ เด้อ พักกินข้าวเช้ากลาง ข้าวเที่ยงด้วยกันเด้อแม่ๆ เอ้ย เสียงกรอบๆ เลย ได้กินแตงกวาสดๆ อร่อยๆ เลยจากสวนเลยนะครับผม ลูกโตๆ ครับผม กินก็ได้อิ่มท้องหน่อยเด้อดอกคูณ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ภาคเช้าก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เด้อแม่ๆ ครับ วันนี้ก็ยังว่านะครับ แถวนี้เขาไปทำไร่กันนะครับ ถอนมันนะครับ ช่วงนี้ก็ถอนมันสำปะหลัง ก็ไม่ค่อยมีแม่ๆ อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับผม ก็รอช่วงเย็นเด้อดอกคูณเด้อ ขอให้โชคให้หมานช่วงเย็นช่วงบ่ายเด้อ มีแม่ๆ เข้ามาในบ้าน กลับจากถอนมัน จากทำงาน ขอให้มีโชคมีหมานช่วงบ่ายช่วงเย็นเด้อดอกคูณเด้อ ออกไปเรื่อยๆ เด้อแม่ๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาเขตเสิงสางแล้วนะครับแม่ๆ ครับ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็จะเลาะๆ ไปเรื่อยๆ ครับ แถวๆ อำเภอนี่แหละครับผม ใกล้ๆ อำเภอนี่แหละครับผม อำเภอเสิงสางนี่ครับผม ก็วันที่ 2 มีนาก็จะมีงานแห่นะครับผม อยู่อำเภอเสิงสางนะครับผม ก็ไม่ใช่ในตัวอำเภอนะครับผม เป็นออกจากอำเภอมาประมาณ 10 กว่าโลนะครับ ก็จะเลาะๆ ไปตามหมู่บ้านเรื่อยๆ แถวนี้แหละครับ แถวใกล้ๆ บ้านงานนี่นะครับผม ครับ วันที่ 2 มีนาครับผม ก็จะได้แห่งานนะครับผม ดอกคูณ ก็มีงานแรกครับ แต่ก็ปฏิเสธไปแล้วครับผม เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับผม ก็มีงานอยู่ครับ แต่ก็ไม่รับนะครับผม ก็เลยไม่ได้แห่ครับ ก็วันที่ 2 ถึงจะได้แห่นะครับผม เป็นงานที่ 2 ของปีนี้ แต่งานแรกก็ปฏิเสธไปแล้วนะครับผม วันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับผม พักผ่อนก็เด้อดอกคูณเด้อ เดี๋ยวพ่อก็จะไปกินข้าวเหมือนกัน พักผ่อนก่อน เดี๋ยวจะเอากล้วยมาให้กิน กินแตงกวาให้อิ่มก่อน ให้หมดก่อน ขอบคุณแม่ใจดีอีกครั้งเด้อ ที่ให้ความรักความเมตตาครับผม ให้แตงกวามาสองถุงเลย ให้ดอกคูณได้กินนะครับผม กินไปเรื่อยดอกคูณเด้อ อ้าว ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อแม่ๆ ครับผม ก็ไว้พบกันคลิปหน้าต่อไปเรื่อยๆ นะครับ กราบขอบพระคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับ